ย้ายช่องเล่นร้าย นางเอกสาวอินจัดติดอารมณ์กลับบ้าน ทำเฟนหนุ่มถึงกับงง พลิกบทบาทมาเล่นร้ายถี่ๆจนหลายคนแอบกังวลว่าสาวหน้าหวาน พิมพิมประภาตั้งประภาพร จะกลับไปรับบทนางเอกได้อีกหรือไม่ งานนี้มีโอกาสได้เจอเจ้าตัวในงานบวงสรวงละคร โฉมโฉดค่ายเชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่หน้าตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ย่านอโศกเลยไม่พลาดสอบถามถึงประเด็นดังกล่าว ช่วงนี้เล่นร้ายถี่ๆ ไม่ได้เซตเอาไว้ว่าจะต้องเล่นร้ายอย่างเดียว ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องเรื่องดงดอกไม้ ซึ่งจะเป็นคนดี ใสๆแล้วอีกอย่างพิมมองในเรื่องของบทมากกว่า บทไหนที่ท้าทายสนุกทำให้เรารู้สึกว่าได้เล่นอะไรใหม่ๆ ให้คนดูได้ดูกันไม่อยากเล่นซ้ำๆเราก็อยากที่จะเล่น จัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไง ออกไปเที่ยวบ้างเราก็ต้องพยายามออกมาจากสิ่งเดิมๆพื้นที่เดิมๆออกไปภูเขาไปทะเลไปกับเพื่อน หาอะไรกินที่ทำให้เราลืมตัวละครนี้ไปเลย แฟนให้กำลังใจยังไงบ้าง เขาอาจจะไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ว่าทำไมวันนี้ดูขุ่นมัวจัง ซึ่งบางทีเราอาจจะโดนตัวละครที่เราอยู่กับมันมาทั้งวัน เหมือนยังมีมวลตรงนั้นอยู่เขาเลยมีความงงๆว่าเป็นอะไรหลังๆเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจและพยายามออกจากตัวละครให้ได้เร็ว เคยอินกับบทกลับบ้านไหม มีค่ะบางทีกลับมาจากกองความที่เราอยู่กับตัวละครทั้งวันก็จะรู้สึกไม่ค่อยดี ดาวดิ่ง ต้องคอยเตือนตัวเองว่าตอนนี้ฉันคือพิมพิมประภาแล้วนะแล้วก็มีเพื่อนๆ คนรอบตัวรู้สึกว่ามันเหมือนมีมวลอะไรบางอย่างที่ติดตัวมากับเรา เลยต้องทำอย่างอื่นที่มีความสุข เพื่อล้างตัวเองออกไปแต่ก็จะมีแบบเลิกกองมาดึกมากเหนื่อยมากๆแต่เรานอนไม่ได้หลับไม่ได้ เหมือนมันมีความเครียดสะสมเข้ามา